ใครที่โดนโค้ชด่าจนเราท้อใจจนรู้สึกอยากเลิกเล่นบอลนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับว่าเรื่องนี้แก้ง่ายที่สุด ทำไงรู้ป่ะ คือการไม่สนใจโค้ชเลย ถึงเขาจะเป็นโค้ชเราแต่ถ้าเกิดเขามาด่าเราว่าเราอย่างเงี้ย เราไม่ต้องสนใจเลย มีแค่เรากับลูกบอลเท่านั้น และก็บวกอีกอย่างหนึ่งคือความคิดของเรา ทุกอย่างจบอยู่แค่นั้น นอกป่ะ มันไม่สำคัญว่าโค้ชเขาจะพูดว่าอะไรอ่ะ มันไม่สำคัญว่าเขาจะด่าเราว่าอะไรด้วยอ่ะ มันสำคัญที่ว่าพอเรามีบอลอยู่กับตัวแล้วอ่ะเราทำไงต่อเจอแบบคู่ต่อสู้1คน2คนอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยทำไง หรือแบบเราไม่ได้บอลอย่างเงี้ยเราอยู่กลางสนามเงี้ยเราจะทำยังไง มีแค่นี้เลยนะครับ และแน่นอนนะว่าแบบอ้อพี่อย่างนี้ผมก็ไม่ต้องฟังพี่สิโค้ชเอ้ยไม่ต้องฟังโค้ชเอ้ย <laughs> แล้วแต่นะครับ มันอยู่ที่ตัวเราผมไม่ได้แบบไม่ฟังเหรอนู่นนี่นั่นคือนอกป่ะ มันอยู่ที่เราทั้งหมดโอเคไหม อย่างที่ทุกคนฟังไปทั้งหมดทุกคนอาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้ ผมก็แค่ แนะนำแนวทางบางอย่างเพื่อให้ทุกคนหลุดออกจากปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะ อย่างเงี้ยทุกคนจะทำยังไงอ่ะถ้าไม่ฟังผมอ่ะฟังใครอ่ะฟังโค้ชที่ด่าเราใช่ป่ะ ฟังพ่อแม่ไหมฟังเพื่อนไหมก็โดนกดเหมือนเดิมอ่ะ ก็จะโดนกดด้วยเรื่องอ๋อต้องอย่างนั้นอย่างงี้ฉันมีความรู้โน่นนี่นั่นคือนอกป่ะ สุดท้ายแล้วก็อยู่ในรูปแบบเดิมๆมันออกป่ะวนลูปอ่ะ วงโคจรมาเจออีกแล้วโดนด่าอีกแล้วอ่ะกี่รอบแล้วที่โดนอย่างนั้นน่ะ คราวนี้จะไม่เป็นแบบเดิมเข้าใจป่ะ ทุกคนจะโดนด่าก็จริงแต่ทุกคนจะไม่รู้สึกอะไร คนที่รู้สึกคือคนที่ด่าเรา เวลาที่เราเล่นบอลน่ะ กฎข้อแรกเลยนะครับคือเราต้องมีความสุขในการเล่น เล่นบอลให้สนุกเล่นบอลแล้วยิ้มหัวเราะ โอเคป่ะ ไม่ว่าจะแพ้ชนะโดนนำ 10-0 อะไรก็ตามอ่ะ ผมไม่สนใจแพ้ชนะเลยรู้ป่ะ ผมสนใจแค่ว่าเราลงสนามแล้วไปเรากล้าเล่นไหมเอาสิ่งที่ฝึกมาใช้ไหมฝึกสับขาหลอกมาเป็นร้อยเป็นพันครั้งเอามาใช้ป่ะสักครั้งหนึ่งอ่ะ ไม่ใช่แบบดูเสียบอลไม่กล้าสับขาหลอกรีบส่งเร็วคือนอกป่ะแล้วฝึกทำไมอ่ะ แล้วถ้าเกิดไปเจอระดับสูงกว่านี้ ผมจะรู้ได้ไงว่าทุกคนจะเอาไปใช้อ่ะ และทุกคนไม่เอาไปใช้ไม่ได้เกิดจากการที่ทุกคนอะไร ไม่ได้ฝึกแต่เกิดจากการที่ทุกคนอ่ะไม่กล้าออกมาใช้เพราะว่ากลัวว่ามันจะแบบ ทำให้เกิดปัญหากับอีกหลายๆคนแค่สับขาหลอกโดนใบแดงเหรอใช่เหรอ โรนัลโดก็โดนใบแดงดิเนย์มาร์เมสซี่ก็โดนหมดดิเลี้ยงหลบเลี้ยงหลบเหรอเลี้ยงหลบทั้งสนามว่าโดนใบแดงไล่ออกอย่างเงี้ยไม่มีนะครับ ตราบใดก็ตามนะครับตราบใดก็ตามที่กติกาฟุตบอลมันบอกว่าการเลี้ยงบอลไม่โดนใบแดงการเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ไม่โดนใบแดงการที่เรากล้าเล่นบอลกล้าโชว์เนี่ยไม่โดนใบแดงไม่ผิดกติกาเราทำได้หมดโอเคป่ะ และการที่แบบไม่สนใจโค้ชที่ด่าเราก็เป็นไม่โดนใบแดงเช่นกันต่อให้เราโดนเป็นตัวสำรองนึกออกไหม หรือต่อให้เราออกจากทีมนั้นมันยังดีกว่าการที่เราอยู่ในสนามนั้นแล้วโดนด่า90 นาที เชื่อป่ะล่ะ เลือกสิว่าเราจะไปทางไหนอ่ะ นั่นคือแบบสิ่งที่แบบโหดสุดๆที่เราจะทำได้ถูกป่ะ แต่มันมีเรื่องบางอย่างที่ซับซ้อน ที่โค้ชหลายคนมักจะไม่บอกเราทุกคนคืออะไรรู้ป่ะ เขาอยากให้เราเล่นดีขึ้นอยากให้เราเล่นเก่งขึ้นนั่นแหละ แต่เขาสื่อสารไม่ได้เขาแบบเขาไม่สามารถบอกได้ว่าต้องทำยังไงนอกจากเขาว่าแบบ ยิงเข้ายิงให้แม่นอย่าเล่นช้าอย่าเสียบอลอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม บวกกับน้ำเสียงของเขาแบบเคร่งขรึมเข้มข้นนะครับแล้วก็แบบเอาละโดนอีกแล้วเนี่ยโดนด่าอีกแล้วอย่างเงี้ย ในใจลึกๆของเขาอ่ะเขาอยากให้เราเล่นเก่งขึ้น เอาเข้าจริงแล้ว เขาอาจจะแอบทดสอบจิตใจเราอยู่ก็ได้แบบโดนด่าอย่างเงี้ยรอดไหมอะไรอย่างเงี้ย ควบคุมอารมณ์ได้ไหม นู่นนี่นั่นผมถึงบอกนะครับไม่ต้องไปสนใจเลย โค้ชเขาจะทดสอบเราก็ได้แบบ ตุ๊ดอันนี้แบบ อะไรพอเล่นต่อหน้ากองเชียร์จะได้ไหม <laughs> คือนอกว่าใครที่เคยเล่นต่อหน้ากองเชียร์นะว่าจะมีเสียงเชียร์มีอาจจะมีคำด่าเราดูนี่นั่นเราด้วยซ้ำอ่ะ ถ้าคิดให้เบาๆลงหน่อยนะครับก็คือเป็นแบบทดสอบจิตใจเรา ว่าแบบเราโดนอย่างเงี้ยทำไง โอเคไหม นั่นคือสิ่งแรกที่ผมบอกเลยนะว่าเราต้องเล่นบอลอย่างมีความสุขอะเล่นบอลให้สนุก ไม่ต้องสนใจสิ่งรอบข้างมีแค่เรากับลูกบอลและการตัดสินใจและความคิดเราเท่านั้น มันมีแค่นั้นเลย สนใจแล้วเป็นไงอะแล้วก็แบบอ๋ออย่างนั้นหรือเปล่าอย่างนี้หรือเปล่าคือแบบ เรื่องราวมันซับซ้อน บางทีซับซ้อนเกินไปนะครับสุดท้ายมันก็ไม่มีอะไรที่ดีไปกว่าการที่เราจะทำยังไง ตอนเจอคู่ต่อสู้หนึ่งคนหน้าเราอย่างเงี้ย ทำไง ต่อให้โค้ชด่าเราเชื่อป่ะ มันก็ไม่เท่ากับการที่เราจะส่งบอลให้เพื่อนหรือจะเลี้ยงหลบอ่ะ มันอยู่ที่เราเลือก นี่คือสาเหตุหลักเลยนะว่า ทำไมบอลไทยไม่สู้ระดับเอเชียไม่ได้อะไม่กล้าเลี้ยงหลบอ่ะ กองหน้ากองอะไรกองกลางปีกไทยไม่กล้าเลี้ยงหลบอ่ะ ไม่กล้าเอาตัวรอดเวลาเจอคู่ต่อสู้หนึ่งคนสองคนสามคนอย่างเงี้ย เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะกลัวโดนด่ากลัวเสียบอลกลัวโดนว่านู่นนี่นั่นเล่นปลอดภัยคือ ถ้าเล่นปลอดภัยจริงๆนะครับคุณต้องไม่ยิงประตูเราไม่ต้องไม่ยิงประตูเลย ไม่งั้น มันอาจจะไม่เข้าก็ได้พอไม่เข้าแล้วก็อาจจะเสียบอลคู่ต่อสู้โต้กลับเนอะป่ะ อ๋อทำไมคู่ต่อสู้ได้เปรียบเราจะไม่ปลอดภัยเห็นไหมครับมันไม่เกี่ยวกับปลอดภัยไม่ปลอดภัยมันเกี่ยวกับว่าเราพร้อมจะเสี่ยงแค่ไหนอะที่จะแบบได้รับชัยชนะในครั้งนั้นน่ะ สมมติผมได้บอลผมจะยิง10รอบเลยได้บอลทุกครั้งยิงเลยได้บอลทุกครั้งยิงเลยก็ได้อะ เพราะผมรู้ว่า มันเพิ่มโอกาสในการที่ผมจะทำประตูได้อย่างเงี้ย เวลาผมเล่นบอลน่ะ ผมไม่สนใจเลยนะว่าผมจะเสียบอลหรือเปล่าผมจะเป็นยังไงผมสนใจแค่ว่าผมได้ เอาความสามารถที่มีออกมาใช้มากที่สุดหรือเปล่า จบเกมผมแฮปปี้มีความสุขภูมิใจที่ได้ทำแบบนั้นลงไปแล้วไม่ว่าใครจะว่าเราว่าผมต่อหน้าลับหลังอะไรก็ตาม เราก็ต้องดูว่าเราควรจะทำแบบนี้หรือเปล่า ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุดที่ตัวเองภูมิใจที่สุดแล้วมองย้อนกลับมาว่า เนี่ยแหละที่ฉันต้องทำต่อให้ย้อนกลับไปอีกร้อยพันครั้งฉันก็จะทำแบบนั้นน่ะ โอเคไหมและแน่นอนครับมันอาจจะดูเดือดเลือดร้อนนะครับ คือเพื่อให้ทุกคนได้รับสิ่งเดียวเลยคือ มั่นใจในตัวเอง ถ้ายังไม่มั่นใจในตัวเองก็มั่นใจตัวเองในตัวเองมากขึ้นน่ะ สิ่งที่ทำลงไปมันไม่มีผิดหรอกครับ แต่คนรอบข้างพยายามให้เราคิดว่ามันผิดอ่ะหรอกป่ะ ง่ายๆเลยอ่ะถ้าไม่โดนใบแดงก็คือไม่ผิดอ่ะไม่ผิดกติกาก็คือไม่ผิดอ่ะโอเคป่ะ ดังนั้นนะครับดังนั้น ใครที่ โดนโค้ชด่าท้อใจอยากเลิกเล่นบอล แบบว่าไงเจอปัญหาอะไรหลายอย่าง <laughs> ที่ทำให้เราไม่มั่นใจในตัวเองอ่ะดูเรื่องนี้เป็นตัวอย่าง ผมว่าจะทำให้คนมั่นใจในตัวเองมากขึ้น กล้าเล่น เล่นดีมากขึ้นนะครับ เล่นบอลเก่งมากขึ้น ใครมีคำถามใครมีคำแนะนำเชิญได้ด้านล่าง และถ้าใครสนใจ15คำคมเพิ่มความกล้าเล่นบอลเอาชนะคู่ต่อสู้ สามารถทักมาได้เลยนะครับ อีบุ๊กเล่มนี้จะทำให้ทุกคนมั่นใจในตัวเองมากขึ้นกล้าเล่นบอลมากขึ้น ทุกคนจะรู้สึกเหมือนที่ผมรู้สึกในตอนเนี้ย คือไม่ต้องสนใจใครอ่ะมีแค่ตัวเรากับลูกบอล และความเชื่อในตัวเองว่าเราจะเล่นบอลเก่งได้ เราสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ มันจะทำให้ตัวเรารู้ว่าเรานี่แหละคือคนที่กำหนดชีวิตการเล่นบอลของเราเอง จะเล่นหรือไม่จะเล่นเก่งหรือไม่เก่งอยู่ที่เรา โอเคป่ะ?